สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับออยพาเที่ยวอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับออยนะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับผมไปเที่ยวที่หนึ่งนะครับผมที่อยู่จังหวัดอ่า จังหวัดสมุทรสาครนะครับผมก็คือที่นี่นะครับผมอ่าเป็นอ่าชื่อว่าสะพานแดงนะครับผมก็คือเป็นที่อ่าท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมที่ห่างจากตัวเมืองสมุทรสาครประมาณ ยี่สิบ กิโลเองนะครับผมแล้วก็ขับรถไปแป๊บเดียวนะครับตอนนี้เราก็อยู่ปั๊มน้ำมันนะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาไป
Okay.
อ่าทุกคนตอนนี้นะครับผมออยนะครับผมก็ได้มาถึงสถานที่แล้วผมก็คือเป็นจุดอ่าชมวิวปลาโลมานะครับผมใช่ไหมน่าจะใช่แหละ <laughs> ก็คือถึงจุดที่เป็นสะพานแดงแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้คือเขานะครับผมต้องให้เราจอดรถอยู่ที่จอดรถแล้วก็ค่อยให้เราเดินเข้าไปนะครับผมไปไปดูกันว่าเราเนี่ยจะได้เดินไปไกลแค่ไหนแล้วครับแล้วก็สถานที่แห่งเนี้ยจะสวยงามมากแค่ไหนไปดูกัน
Okay.
ครับผมตอนนี้นะฮะเราก็ได้มาอยู่ที่สะพานแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะก็เดินอยู่นะครับผมเราว่าเราจะเดินให้ไปสุดนะครับผมทาง สิ้นสุดทางเดินของสะพานนี้เลยนะครับผมว่ามันจะไกลแค่ไหน นะครับผมอ่า ที่นี่นะครับผมก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับผมที่บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับผมสะอาดสะอ้านทะเลเนี่ยไม่มีขยะเลยนะครับผมอ่า ไม่มีขยะเลยนะฮะก็จะสวยงาม นะครับผมตามที่เราคาดหวังไว้ว่าเราจะได้ดูทะเลที่สวยงามแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นไงบ้างครับ ก็ฝากนะครับผมฝากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเป็นกำลังใจหน่อยนะครับผม
ให้เป็นกำลังใจให้อ่ากำลังใจให้อ่าอ่าโอ้ไม่พูดแล้วครับผม หยอกครับผมหยอกหยอกหยอก
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูเลยว่าที่นี่เป็นยังไงนะครับไป อ่าทุกคนครับตอนนี้นะฮะออยก็ได้เดินมาสุดทางเดินเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะฮะก็เดินมาประมาณ แปดร้อยเมตรนะครับผมก็จะถึง สิ้นสุดทางเดินนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสะพานนี้นะครับผมเขาสร้างมาเนี่ยคือยาวกี่เมตรนะครับผมอ่า <laughs> แต่ว่าผมเดินมาก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับผมก็คือโน่นเลยโน่นเลยอ่าไกลอยู่นะครับอ่าอากาศที่นี่เป็นยังไงนะครับผมอากาศที่นี่ก็สบายนะครับผมไม่มีเอ่อเรือ แล่นไปแล่นมานะครับผมก็ไม่มีรถยนต์ขับไปขับมาก็จะมีแต่เสียงคลื่นทะเลซัดไปซัดมานะครับมันช่างดีซะเหลือเกินนะครับผมก็ เที่ยวเผื่อเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่ได้มาเนาะก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Peter Channel ด้วยนะครับนะครับตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะลงไปดู ปลาโลมานะฮะก็ยังไม่ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเจอหรือเปล่านะครับตอนนี้นะฮะก็จะไปไหว้พระอยู่ กลางน้ำด้วยนะครับผมไป ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่ชมปลาโลมาแล้วนะก็ วันนี้นะครับน้องน้องปลาโลมาก็ น่าจะไม่ออกมานะฮะ เนื่องจากอากาศนะครับผมแล้วก็ อ่าเนื่องด้วย อ่าลมอะไรเงี้ยครับผมนะฮะน้องก็จะไม่ออกมานะฮะ แต่ว่าวันนี้นะฮะเราก็ได้มาดูอ่าศาลานะครับผมก็จะมีพระใช่ไหมครับพี่อยู่ข้างบน
ศาลาพระไอ้นี่พระประธาน
พระประธานนะครับผมอ่า
พระพุทธรูป
เป็นพระพุทธรูปนะฮะ นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับที่นี่นะฮะสะอาดนะครับ คลื่นก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะฮะตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ขึ้นมาจากเรือแล้วนะครับก็ อ่า ไปดูนะครับผมก็วันนี้ก็ไม่ได้เจอน้องอ่าปลาโลมาเลยนะครับผมเพราะว่าด้วยบรรยากาศแล้วก็อ่ คลื่นนะครับผมก็ทำให้น้องไม่ขึ้นวันนี้นะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าใครอยากมานะครับผมก็ให้มาช่วงหน้าหน้า แบบว่า หนาวๆนิดหนึ่งนะครับผมมันก็จะมี ปลามาเยอะนะครับผมนะครับ อา สวยงามมากเลยครับผมที่นี่นะครับผมก็ ฝากไว้นะครับผมก็น่ามานะครับ นะครับ วันนี้นะครับผม Peter Channel นะครับผมก็ฝากสถานที่ที่นี้ไว้ด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมอ่าก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกัน